สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีที่ถ้าท่านใดได้เจอนะคะ นี่คือคลิปของคุณอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วันที่ 9 เดือน 9 คุณมีเกณฑ์การก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรนับจากนี้นะคะ คลิปนี้จะว่าด้วยเรื่องของหลังจากวันที่ 9 แล้วนะคะ ชีวิตคุณนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ ของการก้าวไปสู่การเริ่มต้นอะไร หรือว่าก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆอะไร หรือว่าก้าวไปสู่นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในเรื่องราวของชีวิตและความรักในด้านไหนบ้างนะคะ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันพิเศษจริงๆ อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ เดือนกันยายนก็ถือว่าเป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะคะ พี่น้องคาทอลิกเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของพระแม่มารีด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นห่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกัน ถ้าทำบุญแล้วก็นั่งสมาธิจะยิ่งเสริมนะคะ โชคชะตาได้เป็นอย่างดีตามความเชื่อของพี่น้องชาวพุทธนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากวันที่ 9 เดือน 9 นี้ชีวิตคุณมีเกณฑ์การก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นหรือว่ามีอะไรนะคะที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณด้วยเช่นเดียวกัน อย่าลืมกดติดตามนะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะคะ Facebook Instagram แล้วก็ LINE แอดนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ กดติดตามได้ตามอัธยาศัยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เราจะมาเช็คเลยนะ เราจะมาดูกันเลยว่าหลังจาก วันที่ 9 เป็นต้นไป ท่านใดที่ได้พบเจอคลิปนี้นะคะ หลังจากวันที่ 9 ชีวิตคุณมีเกณฑ์การก้าวเข้าสู่สิ่งใด ก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆ หรือว่าก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวของชีวิต แล้วก็ความรักทั้งหมดโดยรวมนะคะ คุณมีเกณฑ์การก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ หลังจากวันที่ 9 เดือน 9 นี้นะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ สู่สิ่งดีๆนะ ถือเป็นมงคลของชีวิต กดยอมรับด้วยพลังงานบวกได้เลยนะ ว้าว Energy ด้าน Energy หลักเลยนะคะ ไปนึกถึงอะไรก่อน <laughs> Energy หลักเป็น Nine of Cups โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของความรักก่อนว่าหลังจากวันที่ 9 แล้วนะคะคุณจะก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆนะคะจะก้าวไปสู่ความสุขความสำเร็จอะไรนะคะ Energy หลักออกมายืนยันเลยว่าเป็น Nine of Cups ก็คือ wish fulfillment หรือ wish come true แปลว่าอะไรคำอธิษฐานนะคะสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนานะคะสำเร็จและเป็นจริงภายหลังจากวันที่ 9 นี้อย่างแน่นอนนะคะคุณเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงเตรียมตัวที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เลยบางท่านมีเกณฑ์การเคลื่อนย้ายโยกย้ายดวงดาวประจำตัวคุณนะคะทำให้นับจากนี้เกณฑ์ชะตาความรักเปลี่ยนไปที่เคยผิดหวังที่เคยตกเป็นรองที่เคยต้องรอคอยที่เคยเจ็บปวดนะคะคุณเรียกได้ว่า transform สู่ความเข้มแข็งแล้วก็ได้พบกับความรักที่มันเข้มแข็งมั่นคงแล้วก็ยั่งยืน Energy ของ Nine of Cups มันคือการสมปรารถนาต้องการรักแท้รักที่ดีต้องการเป็นที่หนึ่งกำหนดจิตไว้เลยว่าต้องการอะไรนะหลังจากวันที่ 9 นี้ได้แน่นอนนะคะและที่สำคัญที่สุดคุณจะได้รับการ support ในเรื่องราวของความรักนะหรือว่าได้พบกับคนรักที่เขาพร้อมที่จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าเข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือดูแลชีวิตของคุณด้วยนะคะอาจจะสลับกันได้ถ้าคุณเป็นคนผู้ชายก็จะได้คุณผู้หญิงที่คอยดูแล take care คุณและทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ คุณ พูดผิดหรือเปล่านะคุณผู้ชายก็ได้คุณผู้หญิงที่เข้ามาแล้ว support ทำให้คุณมีความสุขส่วนคุณผู้หญิงก็จะได้คุณผู้ชายที่เข้ามาพร้อมดูแลช่วยเหลือคุณในทุกๆด้านเลยโดยเฉพาะในเรื่องของความรักและความรู้สึกมีเกณฑ์ว่าจะตกหลุมรักนะคะอาจจะเป็นรักแรกพบได้สำหรับบางท่านที่ไม่เคยนึกว่าจะได้เจอแต่ว่าหลังจากวันที่ 9 เนี้ยจะได้เจอนะคะ คนที่เคยทำให้ใจคุณสลายนะคะเขาจะเสียดายคุณแต่ถ้าคนที่ยังรักกันอยู่แล้วคุณอยากที่จะให้กลับมารักกันอีกนะคะมีเกณฑ์ว่าหลังจากวันที่ 9 นะคะอาจจะ 9 วัน 9 อาทิตย์นะคะมีเกณฑ์ว่าจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะเพื่อพูดคุยหรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีตรงนั้นแน่นอนคุณได้พบเจอรักครั้งใหม่และคนคนนี้เป็นเนื้อคู่แหละในแบบที่คุณต้องการนะคะหลังจากที่คุณปิดจบความสัมพันธ์ไปคุณอาจจะเคยอยู่คนเดียวมานานแล้วนะคะแล้วก็เหงาหรือว่าเจ็บมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่ว่าหลังจากวันที่ 9 เนี้ยเตรียมรับในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณรอคอยสักทีหนึ่งนะคะ เกณฑ์การโยกย้ายค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะและเดอะสตาร์ออกมาบอกว่ามีความเป็นไปได้อยู่บางท่านอาจจะพบเจอนะคะนับจากนี้หลังจากวันที่ 9 ความรักของคุณมันจะเป็นความรักแบบข้ามขอบฟ้า ข้ามดินแดนให้ได้มาเจอกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้หรือเป็นคนไทยที่อยู่แดนไกลนะเพราะ energy แดนไกลค่อนข้างที่จะเยอะ energy ทางโซเชียลมีเดียก็มีพอสมควรทีเดียวนะคะ ถ้าท่านใดรอคอยคำตอบหรือรอคอยคนที่ใช่ หรือว่ารอคอยการสานสัมพันธ์ให้มันชัดเจนขึ้นก็อย่างที่บอกว่า9เนี่ยมันหมายถึงการก้าวไปข้างหน้าการพัฒนาความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะกับคนที่ใช่ด้วยแหละนะคนที่จะเข้ามานะจากนี้คือคนที่ใช่จริงๆแหละนะได้พบความรักที่มั่นคงนะได้คนรักที่ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะหรือคนที่คุณอยากที่จะให้มีโอกาสกลับมาอีกครั้งหลังจากวันที่9เนี้ยดวงดาวเปลี่ยนละไวเบรชั่นเปลี่ยนมีเกณฑ์ว่าเขาหรือคนคนนี้อาจจะกลับมานะคะปรับความเข้าใจกันได้เป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะคะแต่ที่แน่ๆคุณมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นละนับจากนี้อะไรที่มันเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนับจากวันที่9นี้ไม่มีแล้วเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะชีวิตคุณเคลื่อนที่ไปสู่สิ่งใหม่ๆแล้วก็สิ่งใหม่ๆที่ว่านี่คือสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ทั้งนั้นเลยที่คุณจะได้รับ ทีนี้มาสู่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการใช้ชีวิตบ้างนะ ถ้าใครที่มีปัญหาสุขภาพอยู่หลังจากวันที่9เนี่ยคุณจะได้กูรูผู้รู้คุณจะได้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณแบบไม่คาดฝันนะหรือถ้าคนในครอบครัวคุณเจ็บป่วยคุณจะรับการช่วยเหลือคุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินด้วยนะคะแล้วก็คุณจะรับการช่วยเหลือในเรื่องของการให้โอกาสถ้าท่านใดตกงานอยู่หรือกำลังจะแย่แล้วในเรื่องของธุรกิจนะคะหลังจากวันที่9จะมองเห็นลู่ทางใหม่ๆในการดำเนินกิจการงานธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับทางโซเชียลมีเดียแล้วก็อาจจะมีคนออกทุนออกรอนให้นะเหมือนคุณไม่ได้เป็นคนต้องควักกระเป๋าเองนะใครรอคอยผลกำไรยอดขายนะคะบอกเลยว่าหลังจากวันที่9นี้คุณจะได้ลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาทำให้ยอดขายดีวันดีคืนแล้วก็พยายามพัฒนานะคะผลิตภัณฑ์ของคุณสินค้าของคุณให้ดีนะเพราะนับจากนี้มันจะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณด้วยนะคะรากฐานการค้าทั้งทางด้านออนไลน์แล้วก็หน้าร้านนะคะจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นหลังจากวันที่9นี้นะคะ ถ้าเป็นพี่น้องชาวพุทธผู้อ่านแนะนำให้ถวายสังฆทานอะไรต่างๆนาสัก9ชุดถ้าไหวถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าไม่ไหวคุณอาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้อาจจะทำบุญอยู่ในจำนวนเลข9 90 บาท900 บาทอะไรแบบนี้ก็ได้999 บาทอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะบริจาคทาน ในส่วนที่คุณต้องการเสริมเช่นถ้าอยากเสริมสุขภาพก็บริจาคให้กับผู้ป่วย เรื้อรังอะไรแบบนี้นะคะถ้าอยากด้านการเงินก็อาจจะบริจาควัดพระสังฆจายอย่างนี้ก็ได้วัดหลวงพ่อโตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะบริจาคเป็นทองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทอง ยกตัวอย่างทองคำเปลว9แผ่นอะไรแบบนี้สมมตินะคะสมมติ จะเป็นลักษณะนี้หรือว่าหล่อแผ่นทอง9นะคะหล่อเป็นแผ่นทองเน้นทองไว้ก่อนนะคะเน้นทองเอาไว้ก่อนจะเป็นการดีนะ แล้วก็ เงินออมบางส่วนหรือว่าลงทุนบางส่วนที่คุณลงไปนะกังวลว่าทำไมออกดอกออกผลช้าหลังจากวันที่9นี้คุณจะเริ่มได้รับผลตอบแทนหรือว่าได้รับผลกำไรจากการลงทุนแล้วนะคะ การเงินดีขึ้นเป็นลำดับเลยการค้าการขายนะคะงานออฟฟิศจะพัฒนาก้าวหน้าผลงานคุณเป็นที่โดดเด่นจนกระทั่งเจ้านายของคุณเพื่อนร่วมงานอาจจะเสนอชื่อคุณคุณมีโอกาสได้เดินทางนะคะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานไปต่างประเทศไปดูงานไปแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าไปเรียกได้ว่าเสนอชิ้นงานหรือว่าไปแสดงศักยภาพของตัวคุณอ่ะพอหลังจากกลับมาดวงดาวเปลี่ยนคุณก็มีเกณฑ์การพัฒนาชีวิตของคุณงานของคุณให้มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น Energy ของการ offer อยู่ตรงนี้นะคะคุณไม่โดดเดี่ยวนะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวสู้คนเดียวใช่ไหมคะเหนื่อยเหนื่อยจังเลยแต่ว่าออกมาคู่กับ Eight of Cups นะหลังจากวันที่9ไม่โดดเดี่ยวแล้วนะจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูหรือตัวคุณมองเห็นหนทางนะคะ ในที่นี้ไม่ได้มองเห็นคนเยอะแยะแต่จะมีคนที่มี power มีคนที่มีโปรไฟล์เหนือกว่าคุณนะคะอาจจะเพียง1หรือ2คนเองที่เข้ามาช่วยเหลือจนทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะแล้วคนคนนี้เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในลักษณะที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนด้วยนะคะมีเกณฑ์เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะมีเกณฑ์เจริญรุ่งเรืองแบบสวนกระแสนะคะธุรกิจที่ดีสำหรับคุณนะคะค้าขายดีอยู่แล้วนะแล้วก็เกี่ยวกับ น้ำอะไรที่เกี่ยวกับน้ำนี่ก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ แต่ผู้อ่านมองดูว่า ค้าขายทางโซเชียลมีเดียก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกฝืดมันตึงใช่ไหม ผู้อ่านมองดูว่าจะมี ลูกค้าหรือว่าเพื่อนหรือว่าใครบางคนนะคะ ที่ทำงานร่วมงานกับคุณนี่แหละให้โอกาสเสนอไอเดียให้คุณได้ลองทำหรือให้ชิ้นงานคุณมาเลยให้เอาไปทำนะคุณทำแล้วมันกลายเป็นว่าคุณประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเขาอีกนะแต่เขาก็ happy นะ Energy ไม่มีการอิจฉาตาร้อนไม่มีใครจะมาทำร้ายคุณข้างหลังเรียกได้ว่า Energy นับจากนี้ชีวิตคุณจาก Three of Swords พลิกฟื้นนะคะมาเป็น Strength นะคะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะยืนได้ ด้วยตัวคุณเองด้วยแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ support นับจากนี้ นะคะ Nine of Cups เนี่ยมันคือ energy ของเศรษฐีอยู่แล้ว เศรษฐีผู้มั่งคั่งที่มีเงินเก็บเงินกินน่ะนับจากนี้เงินทองไหลเวียนดีทีเดียวการงานก็เจริญก้าวหน้า The Star ผมบอกว่าถ้าคุณทำ Channel นะคะ คุณทำอะไรบางอย่างที่ออกสื่อโซเชียล คุณจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนับจากนี้อีก 3 เดือนเนี่ยชื่อเสียงของคุณนะคะ ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยมันจะโดดเด่นไปได้ไกลเลยทีเดียวแม้ถือได้ว่าก้าวเข้าสู่ความสุขความสำเร็จนับจากนี้นะ Energy Nine of Cups เนี่ยก็ออกมายืนยันนะเหมือนเช่นเดิมว่า เลขนำโชคของคุณก็คือเลข 9 นี่แหละนะคะ ถ้าเจอเลข 9 นะคะ หรือว่าทำบุญหรือทำอะไรก็แล้วแต่เน้นเลข 9 ไว้ก่อนในช่วงนี้นะคะ ให้พ้น 9 วันไปก็จะดี แต่ไม่พ้นไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องไปกดดันตัวคุณเองทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกสบายใจ แล้วก็อยากที่จะทำมันนะคะ ว้าว ดีใจจังเลย ถือว่าคลิปนี้ทรงพลังมากๆ น่าที่จะครบถ้วนกระบวนความแล้วเนาะ ความรักผู้อ่านก็ดูให้แล้วนะ มันมี new energy อยู่แล้ว มีรักหวนคืนด้วย รักสมหวังแต่ที่คุณรอคอยตามแรงอธิษฐานเลย คืออะไรที่ตั้งเป้าอ่ะนะคะ บอกเลยว่าหายเหนื่อยจริงๆนะ ไม่ต้องไปอธิษฐานซ้ำๆกับใครแล้วนะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้แล้ว แล้วก็เตรียมมอบให้ทุกอย่างแล้วด้วยนะ คนในใจนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ทีนี้ Energy Three of Swords กับStrength ออกมาบอกอย่างหนึ่งว่า Energy เนี้ยหลังจากวันที่ 9 อ่ะ ถ้าคนที่ไม่ใช่คุณจะเป็นฝ่ายตัดเขาออกด้วยตัวเองนะ หรือเขาจะเป็นฝ่ายเงียบไปเลย แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับ New Energy อีกนิดนึงมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับเจ้าสัวเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ บอกไปแล้วเนาะแล้วก็ชาวราศีสิงห์จะให้โชคให้ลาภคุณในเรื่องชีวิต การงานการเงินและความรักนะคะสำหรับบางท่านด้วยเช่นเดียวกันนะบางท่านก็มีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์นะคะเอาล่ะก่อนที่จะไปถึงคำแนะนำนะคะ เรามาถามคำถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า แล้วมีอะไรอีกบ้างที่คุณควรจะรู้หลังจากวันที่ 9 เดือน 9 นี้นะคะ เอาล่ะ สิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ก็คือว่า ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ ไปฝืนไว้นานๆนะคะ บอกเลยว่ามันจะไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณน่ะนะคะ ออกดอกออกผล การที่คุณจะสำเร็จได้ในบางครั้งบางคราวก็จะต้องถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกคนด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่พลังงานของการ์ดชุดนี้อยากจะบอกคุณอะไรที่ไม่ใช่ตัดอะไรควรตัดก็ตัดเถอะค่ะ อะไรที่ควรจะปล่อยวางก็ปล่อยวางซะ ความเครียดความกังวลกับสิ่งที่ผ่านมาก็ต้องตัดมองไปวันข้างหน้าด้วย ใครที่เข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขความเจริญในชีวิต ตัดออกก็ดีเพื่อที่คุณจะได้ก้าวนะคะ ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างเต็มที่หลังจากวันที่ 9 นี้ด้วยนะคะ Energy ออกมาบอกว่าบางท่านเนี่ยอาจจะคิดวนเวียนหรือว่าอยู่หรือว่าดีลกับอะไรที่มันไม่ใช่นานพอสมควรแล้ว หลังจากวันที่ 9 ต่อให้คุณไม่ตัดจะมีบางสิ่งบางอย่างตัดออกให้ หรือตัวคุณนี่แหละตัดสินใจ move on เองนะคะสำหรับบางท่านทุกเรื่องนะ เรื่องงานเรื่องธุรกิจสิ่งที่คุณทำอยู่ผู้อ่านมองดูว่าคุณรู้ก็รู้แหละว่ามันมีบางตัวที่ต้องตัดออก เพราะว่ามันจะยิ่งดึงทำให้เกิดปัญหาในเรื่องการเงินนะหรืออาจจะต้องมีเกณฑ์การตัดค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อที่จะสามารถทำให้มัน balance กับรายได้ในช่วงนี้ หลังจากวันที่ 9 เนี่ยมันถึงจะค่อยพลิกฟื้นดีขึ้นมานะคะ หรือคุณมีเกณฑ์การจะต้องเลือกก็ได้นะ ระหว่างงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ มากกว่า 2 อยู่แล้วแหละที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นงานนะ ขอให้คุณเลือกในหนทางที่คุณถนัดมากๆ มองเห็นช่องทางเยอะที่สุด แล้วก็มีคนคอยให้คำแนะนำบ้างก็จะดีมากด้วยนะคะ มีอะไรอยากที่จะบอกอีกบ้างแหม Energy Eight of Cups ขึ้นคู่เลยอะเตรียมเลยนะ New Love New Life New Beginning ยังไง Energy Eight of Cups ก็หนีไม่พ้นสโลแกนนี้นะคะ ท่องไว้ในใจเลยนะ New Love Life New Beginning ชีวิตฉันเกิดใหม่ ชีวิตฉันได้พบเจอกับสิ่งใหม่ที่ดี ชีวิตฉันได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ ไม่ว่าจะกับใครที่อยากจะให้เข้ามาหรือกับรักครั้งใหม่จริงๆ แต่นับจากนี้มันคือ New Energy มันคือถ้าภาษาทางพี่น้องชาวพุทธก็คือหมดช่วงคามาละก้าวเข้าสู่ช่วงที่คุณจะได้เสวยบุญสักทีนะได้เสวยสุขสักทีพี่น้องชาวคริสต์ก็คือคุณได้รับของขวัญจากพระเจ้าจากการที่คุณเหนื่อยยากลงทุนลงแรงไปทั้งหมดเนี้ยคุณจะได้รับชัยชนะนะคะในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ แรงปรารถนาทั้งหมดที่คุณทุ่มทุนลงทุนลงแรงไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมมอบให้คุณแล้วนะหลังจากวันที่ 9 นี้ท่านที่รับชมคลิปนี้เนี่ยอาจจะได้รับชมหลังจากวันที่ 9 แล้วด้วยซ้ำก็ถือว่าเป็นพรอย่างดีที่สุดนะคะที่คุณคู่ควรที่จะได้รับงานหรือรักที่มั่นคงหรือนะคะ อะไรก็ตามที่คุณภาวนาและลุ้นลุ้นลุ้นอยู่บอกเลยว่านับจากนี้นะคะคุณจะได้รับสมดังใจนะคะอย่างแน่นอนการเปลี่ยนแปลงมีไม่เยอะด้วยนะบิดนิดเดียวชีวิตก็จะก้าวสู่ความรุ่งเรืองได้เดี๋ยวจะเจอหนทางบิดมาให้แต่ที่แน่ soulmate มารอแล้วนะจ๊ะใครรอเนื้อคู่อยู่ได้เจอแน่ๆนะได้เจอเนื้อคู่ได้เจอความรักที่มั่นคงนะคะได้เจอคู่ที่ศีลเสมอกันนะคะได้เจอคนที่คุณและเขาเกิดมาคู่กันหรือว่าเกิดมาเพื่อที่จะเป็นของกันและกันนะคะหรือว่าถ้ามีเกณฑ์รักหวนคืน กับคนที่รู้สึกรักนะ ไม่ใช่คนที่ทำร้ายคุณนะ อย่าพิมพ์แวมไพร์ในจี้นะ กับคนที่คุณรู้สึกรัก รักนั้นจะกลายเป็นรักที่มั่นคงและ ยั่งยืน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Universe กันหน่อยสำหรับคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ทรงพลังมากๆ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ แหม Energy ออกมาบอกว่า มีใครคิดถึงคุณอยู่ด้วยสิ แล้วคุณก็คิดถึงเขาหรือคนในใจอย่างที่ผู้อ่านบอกแหละ คุณจะดึงดูดนะคะ คนที่คุณปรารถนานะคะมา เข้ามาในชีวิตคุณนะ คุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากใครบางคนคุณก็จะได้ คุณต้องการคนรักคุณก็จะได้ หรือคนที่คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณในเวลาเนี้ย นะ คุณก็จะได้รับข่าวสารนะคะ ได้รับบางสิ่งบางอย่าง ได้รับข่าวสาร ได้รับข่าวดีนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกตกใจจากคนคนนี้นะคะ หรืออาจจะได้รับข้อความจากคนที่ห่างหายไปนานจากคนแดนไกลที่กลับเข้ามาแล้วเนี่ยกลายเป็นกัลยาณมิตร กลายเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือว่าคุณอาจจะได้รับข้อความที่ทำให้คุณประหลาดใจจากใครบางคนที่เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ หลังจากวันที่ 9 เนี้ยการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะ แต่มันสู่ความสุขความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตมากกว่า ดูสิคะ Energy Marriage ขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้รับข้อความจาก Soulmate ของคุณหลังจากวันที่ 9 นี้ก็ได้นะคะ หลังจากวันที่ 9 นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ ก็อาจจะต้องมีเกณฑ์การเตรียมรับข้อความนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันจะผลักดันคุณไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอ เพียงแต่เราตั้งรับเท่านั้นเองนะคะอ่ะขอข้อความ จากความรักนะ สำหรับคุณหน่อยนะ ขอสัก2ใบสิคะ คุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงานด้วยนะ หลังจากวันที่ 9 นี้คุณได้เจอคนที่คุณจะได้แต่งงานนะ เอาล่ะ ข้อความออกบอกว่าอะไรแหม อันนี้หนักไปทางความรักไหมอ่ะผู้อ่านก็พยายามดูเรื่องอื่นให้อยู่นะ แต่มันหนักไปทางความรักนะ <laughs> ข้อความจากความรักบอกว่าอย่าห่วงอย่ากังวลไปเลยที่รักนะคะ เนื้อคู่ของคุณ คนในดวงใจของคุณ คนที่คุณเฝ้าฝันเฝ้าปรารถนานะคะ คุณจะได้พบเจอเขาหรือเธอคนนั้นอย่างแน่นอนนะ เอาความรักหวานๆไป1กลุ่มขออีก1ใบในท้ายที่สุดนี้ แล้วผู้อ่านก็จะไปนอนฝันดีให้ อะไรจะบังเอิญนักหนา soulmate อีกแล้ว เอาล่ะ คุณที่ได้พบคลิปนี้คุณโชคดีมากๆนะคะ คุณได้รักแท้ คุณได้เจอเนื้อคู่ คุณได้งานที่มั่นคง คุณได้ในสิ่งที่คุณอธิษฐาน คุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาแล้ว มีความสุข สร้างบุญ สร้างกุศลให้เยอะๆนะคะ ถ้าไม่ได้มีเวลา ไม่มีกำลังทรัพย์ แนะนำทริคง่ายๆ สร้างบุญ สร้างกุศลในจิตใจ ทำยังไงคะอาจารย์ คิดดีทำดีกับตัวเองก่อนเลย พูดดีทำดีกับตัวคุณเองก่อนเลย คุณรู้ไหมชีวิตของคุณน่ะที่เกิดมาหนึ่งชีวิตน่ะมันมีค่ามหาศาลนะคะ การที่ก่อนที่คุณจะไปให้ใครเนี่ยให้ตัวคุณเองก่อน เคยได้ยินที่เขาบอกว่าทำบุญจนตัวเราลำบากเป็นบาปไหมคะ นะคะ ทางพุทธเนี่ยสอนไว้เนี่ยถูกต้องแค่บิดเท่านั้นเองนะบิดมาทางทฤษฎีของ law of attraction คือ รักตัวคุณเองก่อน ดูแล take care ตัวคุณเองให้ดีก่อน และสิ่งที่ดีจะยิ่งหลามไหลเข้ามา เคยเห็นคนรวยที่เขายิ่งรวยมากขึ้นไหมเคยเห็นผู้หญิงที่ไม่ได้แคร์ผู้ชายเท่าไหร่ผู้ชายรุมรักมา เคยเห็นเพลย์บอยที่ผู้หญิงก็จะยอมตกเป็นทาสเขาไหมนะคะ แต่คนพวกนั้นก็แรงไปเขาจะต้องได้รับคามา แต่คุณไม่ต้องแรงขนาดนั้น แค่คุณรักตัวคุณเอง ตกหลุมรักตัวคุณเองให้ได้ take care ตัวคุณเองนะคะ ดูแลในส่วนของตัวคุณเองนะคะ เสร็จแล้วก็มีแรงกำลังพอที่จะดูแลงานที่เรามี ดูแลเพื่อนฝูงตามสมควรที่เราพอจะช่วยได้นะคะ แล้วก็ดูแลครอบครัวอย่างดีที่สุด มีความสุข เพราะการที่เราดูแลตัวเองเราทำเพื่อตัวเราและเพื่อที่คู่ของเราที่เขาเข้ามานะคะ เขาก็จะเป็นคนสมบูรณ์แบบในแบบเดียวกันกับเรา หลังจากวันที่ 9 นี้ขอให้คุณเป็นคนที่ก้าวหน้าพัฒนาตัวเองนะคะ อย่างก้าวกระโดด เป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของทุกๆวันนะจ๊ะ แล้วก็ขอให้ได้พบกับ รักแท้ที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ 9 รวมถึงงานแห่งชีวิต แล้วก็ทรัพย์แห่งชีวิตก็ขอให้บังเกิดกับคุณโดยพลันทันทีนะ ดูสิคะ Energy ก็ออกมายืนยันอีกครั้งว่านะคะ ความสุขความสำเร็จกุญแจสำคัญคืออะไรคะ คือดูแลตัวคุณเอง แล้วก็นอกจากนี้ Infinity นะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เรียกได้ว่าไม่มีวันหมดสิ้น ไม่มีวันหมดสิ้นจริงๆนะคะอ่ะเอา Infinity นะคะ เรียกได้ว่าเอา Infinity ปิดท้ายให้เลยนะคะ เอาล่ะ ถ้าใครเจอคลิปนี้ก่อนนอนก็ขอให้นอนหลับฝันดี ถ้าใครเจอคลิปนี้ตอนเช้าขอให้เป็นเช้าวันที่ดีของคุณหลังจากวันที่ 9 ชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป และจะไม่มีวันที่จะนะคะยุติความเจริญรุ่งเรืองได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ